แจงภรรยาแจ๊ส ชวนชื่นร่ายยาวฟาดเดือด หลังสามีถูกปาน้ำแข็งใส่ เรียกได้ว่าเป็นคลิปดราม่าเลยทีเดียว หลังจากแจ๊ส ชวนชื่นได้ไปแสดงสดงานวันไหลสงกรานต์ที่จังหวัดพิษณุโลก แต่กลับโดนคนดูรายหนึ่งปาน้ำแข็งใส่ขึ้นมาบนเวที ทำให้แจ๊สไม่พอใจแล้วถามว่าใครปาน้ำแข็งขึ้นมาปาเพื่ออะไร กูให้เกียรติพวกมึง พวกมึงไม่ให้เกียรติกูด้วยเลย จากนั้นก็มีคนปาน้ำแข็งขึ้นมาอีก ทำให้แจ๊สประกาศจบการแสดงทันที และหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว ล่าสุดแจงปุณณาสาภรรยาของแจ๊สก็ได้โพสต์ไลน์แชทสนทนาของตนเองกับทีมงานที่ไปงานวันไหลสงกรานต์ที่จังหวัดพิษณุโลก โดยแจงได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้ ก่อนที่ทีมงานจะบอกว่ามีคนปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวที ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เขียนแคปชั่นร่ายยาวว่า วันนี้ไปเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดหนึ่ง มีพวกคนดูไม่มีสำนึก ฟังนะ ถ้าพกเงินมากินเหล้าแล้วแสดงความกร่าง หรือไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ให้บอกเพื่อนฝากเพื่อนดูแลด้วย ถ้าไม่ให้เกียรติคนอื่นโดนการปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวที มึงนอนอยู่บ้านเหอะ แล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุก เขาเรียกไม่มีมารยาททางสังคม จำไว้ ดีแล้วที่จะหยุดการแสดงทันที ทำไมจับไม่ได้เนอะ
พิษโลกโอเคไหม ถ้าผมนับ one two three ใส่กันให้เต็มที่ ใครปาน้ำแข็ง หยุดเลย ใครปาน้ำแข็งขึ้นมา ปาเพื่ออะไรวะ ไม่รู้ไม่รู้ใครปาไม่ใช่ใครปา กูให้เกียรติพวกมึงนะมึงให้เกียรติกูด้วยไอ้สัตว์ ห่วยไอ้เหี้ย กูไม่รู้ใครนะตรงเนี้ยกูไม่รู้ เออ โอเคครับอ่ะไปแล้วใครครับ มาตรงนี้ใครฮะ อะไรฮะ โอเคครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ